สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาเจอพีช Wonderpeach กันอีกเช่นเคยนะคะ และคลิปนี้เนี่ยพีชจะมา swatch ลิปให้ชมกันค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นของเล่นใหม่ที่เพิ่งได้มา แล้วก็มีความอื้ออึงมากๆ เพราะว่าโอ้เป็นแบรนด์ที่ออกลิปมายิ่งกว่าไก่ออกไข่ทุกคนคือมันเยอะมากและลานตานะคะแล้วรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งเรียกได้ว่าลิปจุ่ม matte ติดทนในตำนาน แต่เขาออกมาในไซส์ที่น่ารักพกพาง่ายสะสมง่ายกันนะคะ นั่นก็คือ 4U2 นะคะ Harder Baby นั่นเองค่ะ พีชได้มาครบทั้ง 21 เฉดสีเลย คือทุกคนไม่สามารถที่จะถือใน 2 มือได้นะคะ อันนี้ก็เป็นลิปจุ่ม matte จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ ที่ติดทนแล้วก็ mask proof ด้วยนะคะ ที่สำคัญคือสีเขาเนี่ยหลากหลายสีชัดติดทนเนื้อแบบแน่นปึกอะสามารถที่จะทาแบบเบลอขอบก็ได้ หรือว่าทาแบบเต็มปากแบบ full lip ก็ได้สวยมากๆเช่นกันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า 21 เฉดสีมีอะไรบ้าง แต่เดี๋ยวพีชขอเลือกสัก 10 เฉดสีที่เรารู้สึกว่าเป็น Wonder Recommend นะคะ ทาแล้วมั่นใจทาแล้วแบบเฮ้ย I love it อะไรเงี้ย เพราะว่าพีชเชื่อหลายคนอาจจะแบบนึกไม่ออกอะ21 เฉดสีฉันจะไปทางไหนก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดูคลิปนี้นะคะเผื่อว่าจะเป็นไอเดียว่าเราจะซื้อสีไหนดี เริ่มต้นสีไหนจริงๆ ก็คือค่อยๆทยอยสะสมไปก็ได้นะคะ เพราะว่าอันเล็กน่ารักแล้วก็ราคาน่ารักด้วยค่ะ ให้ดู close up ของ packaging กันก่อน อันนี้เป็นซองนะคะพลาสติกแล้วก็เขาจะใส่ลิปไว้ข้างในแบบนี้นะ ชื่อว่า 4U2 Harder Baby นะคะ นี่พี่หยิบเบอร์ 11 มา In the Wood จริงๆมี 21 เฉดสีเราไม่อาจจะยังไม่ได้เรียงก่อนนะคะว่าอะไรเดี๋ยวฉีกให้ดูเลย นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แท่งก็เป็นแท่งจิ๋วไซส์ประมาณแบบ นิ้วชี้เราความยาวประมาณนี้นะคะ ราคาเนี่ยปกติอยู่ที่ 159 บาท ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเปิดตัวโปรโมชั่นก็ 79 บาทนะคะวิเท่ากับ 4U2 สี Wonderpeach เลยอันเล็กอันจิ๋วนะคะ นางจะแบบเปิด packaging หมุนแบบนี้นะทุกคน แล้วก็ชิปออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันจิ๋วพกพาง่าย น่ารักมากๆเลย 21 เฉดสีจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปสวอชให้ชมที่แขนกันเลยค่ะ สำหรับเฉดสีนะคะเขามีทุกโทนทุกเฉดเลยค่ะ เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเอา nude nude ส้มนูดชมพูชมพูแค่นี้ส้มแค่นั้นแดงอย่างงุ่นแดงอย่างนี้คือมีเยอะครบเลย 21 เฉดสีนะคะ พี่จะเริ่มจากเบอร์ 1 ก่อน อันนี้คือ Rabbit Hole สีเบอร์แรกจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาทากันเลย คือจริงๆบนปากกับบนหน้ากับบนปากกับบนมืออะไรอย่างเงี้ยสีมันก็อาจจะต่างกันนิดนึงนะคะ มันอยู่ที่ undertone เดี๋ยวพี่จะทาให้ชมกันเลยนะจ๊ะ สำหรับเบอร์1นะคะ Rabbit Hole เป็นสีชมพูที่มีความแบบ coral นิดนึงนะ ทาปุ๊บก็จะให้ลุคความเกาหลีเลยนะคะ พี่รู้สึกว่ามันเข้ากับลุคนี้มากๆเลย ให้หน้าแบบดูผ่องแล้วก็ดูสดใสขึ้น ใครจะแบบทาสีนี้ไว้ข้างนอกแล้วก็แตะแดงไว้ข้างใน หรือทานูดไว้ข้างนอกแล้วแตะสีนี้ไว้ข้างใน สวยหมดเป็นสีชมพูติดส้มที่ น่ารักอะน่ารักมาก สีถัดมานะคะพี่ใช้เบอร์3ค่ะ ชื่อสีว่า Call Me Pink คือ Pink จริงๆ น้องคือ Real Pink ดังนั้นเรียกน้องว่า Pink นะคะ น้อง Pink เบอร์3จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาทาให้ชมกันเลยค่ะ สำหรับน้อง Call Me Pink นะคะ pink จริงๆ ก็จะมีความชมพูเข้มกว่าสีก่อนหน้าสีเบอร์1นิดนึงนะคะ เมื่อกี้มันจะติดส้มนิดนึง อันนี้ก็จะมีความแบบ real ชมพูอ่ะทุกคน มีความหวาน มีความ ฉ่ำๆ แล้วก็ให้ลุคที่แบบ หวานอะสาวหวานขึ้นมาทันทีจะเห็นว่าสีมันเข้มกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะคะ สีนี้สวย สีนะคะก็พี่ว่าใช้ได้หลากหลายเฉดสีผิวนะ ผิวขาวก็จะได้ชมพูประมาณนึง ผิวเข้มก็จะเป็นชมพูนูดประมาณนึง สวยเป็นสีชมพูที่แบบ Call Me Pink จริงๆ มาต่อกันที่เบอร์4นะคะ นี้ชื่อเบอร์ว่า What a Punch นะคะ What a Punch Punch is my husband <laughs> เป็นการเล่นมุกตัวเองก็ชอบชื่อสีก็เลยเอามาแบบทาด้วยนะคะ นี่เบอร์4จะเป็นโทนชมพูนูดๆนะคะทุกคน เดี๋ยวไปทากันเลย เบอร์4นะคะ What a Punch เป็นสีนูดชมพูที่สวยมากทาออกมาแล้วแบบหน้าดู glam ดูหวานแต่ดู glam แล้วก็ดูมีความสายฝอนิดนึงด้วยนะคะ สีน่ารักมากเลยเป็นโทนชมพู นูดตุ่นๆที่ถ้า mix and match กับสีแบบเข้มๆอีกสักหน่อยอ่ะก็จะได้อีกลุคนึงเลยนะคะอันนี้คิดว่าเอามาลงแบบเต็มปากแล้วก็ค่อยทาแถบด้านในอะไรอย่างเงี้ยสวยมากหรือว่าเติมนูดเข้าไปก็จะแบบ ปังปุริเย่ขึ้นเลยนะคะ ก็เข้ากับลุคนี้โอ้นี่แต่งหน้าแบบพยายามให้เข้ากับสีลิปได้หลากหลาย มีทั้งส้มมีทั้งชมพูนะคะ มีความแบบเข้มๆช่วงหางตาก็เดี๋ยวเราลองดูว่าจะเหมาะกับทุกเฉดสีที่พีชเลือกมาหรือเปล่านะคะ แต่สีนี้ก็คือเป็นนูดที่สวยมากนะคะ เบอร์ต่อมานะคะก็คือเบอร์ 08 I'm Virgin no no <laughs> นะคะ สีนี้จะเป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะ จะ virgin อะไรยังไง มัน virgin ตรงไหน ลองชมค่ะ เบอร์ 08 นะคะ I'm Virgin ก็เป็นสีที่น่ารักเหมือนแบบเด็กสาววัยแรกแย้มก็จะมีความสดใส มีความหวาน คืออันเนี้ยมันจะเข้มกว่าสีเบอร์ 4 เมื่อกี้นะคะ แต่ว่าก็ไม่เท่าเบอร์ 3 ใช่ไหม คือมันจะมีความชมพูตุ่นๆนะคะ สวยสีนี้น่ารักแบบหวานๆเป็นผู้หญิงหวานๆน่ารักน่ารักดูแบบตัวเล็กตัวน้อยน่าทะนุถนอมอะไรอย่างงี้แบบ baby baby นะคะ ก็เป็นอีกเบอร์นึงที่น่ารักพี่รู้สึกว่าพี่สามารถหยิบมาใช้เป็น everyday pink ได้เลย สวยงามมาก น่ารักมากๆเหมาะกับผิวสีเหลืองด้วยนะ สวยค่ะ มาถึงครึ่งทางค่ะ นี่คือเบอร์ 10 นะคะ เป็นสีส้มที่น่ารักมากๆมากๆยังไงชมกันค่ะ เบอร์ 10 นี้ชื่อว่า Salmon Rush Salmon Rush ต้องอ่านแบบ accent นิดนึง Salmon Rush Rush ขนาดไหนไปชมค่ะ Salmon Rush คือสวยมาก มีความน่ารัก มันเป็นสีส้มนมที่ตะมุตะมิมากนะคะ ถ้าใครหาส้มนมแล้วแบบปกติทามาก็ติดชมพู ติดแดง ติดงงๆ ไม่เห็นนมแบบที่ต้องการ ลองดูสีนี้ก่อน มันใช่มากนะคะ เบอร์ 10 นะคะทุกคน สีน่ารักมาก จริงๆ น่ารักมาก สีต่อมานะคะ เบอร์ 12 นะจ๊ะ ชื่อว่า Love Pear อ่ะหนุ่มๆ คนไหนที่กำลังแบบว่ามีกระจิตกระใจหลงรักผู้หญิงชื่อแพรอย่างเงี้ย ลองซื้อลิปสีนี้ไปให้เขาก็อาจจะปลาบปลื้มเนาะได้ทั้งลิป ได้ทั้งแฟนอ่ะ จีผู้หญิงอาจจะปลื้มมากกว่าแบบดอกไม้นะเดี๋ยวนี้เครื่องสำอางคือยืนหนึ่งนะ นี่สีเป็นสีประมาณไหนเดี๋ยวเราไปดู Love Pear กันเลยค่ะ Love Pear นะคะก็เป็นสีที่น่ารักมากๆเลยทุกคนเป็นสีโทนพีชนะคะ จริงๆ อันนี้คล้ายๆกับใกล้ๆกับ 4U2 สี Wonderpeach เลยนะ ติดส้มกว่านิดหน่อยก็ใกล้ๆกันมากเลย รู้สึกว่ามันน่ารักมากนะคะ เป็นสีที่ทำให้เรารู้สึกแบบดูละมุนอะดูแบบหวานๆ ดูเป็นผู้หญิงแบบ soft ๆใสๆอะไรแบบนี้คือสีน่ารักมากเลยนะคะ ก็สามารถทา everyday ก็ได้ หรือว่าทากับลุคแต่งตาที่แน่นก็สวยเหมือนกัน ใครมองหาโทนพีชนุ่นๆนิดนึงนะคะ สีนี้แบบน่ารักมากเลยอะเบอร์ถัดมานะคะ เบอร์ 15 ชื่อสีว่า Dark Marmalade นะคะ แยมส้มที่เข้มข้น แยมส้มในยุคมืด ด้านมืดของแยมส้ม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร เป็นสีโทนส้มนั่นเองนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าทามาแล้วเป็นยังไงค่ะ เบอร์ 15 นะคะ Dark Marmalade ก็เป็นสีส้มที่สดใสมาก เป็นสีส้มแบบส้มจริงๆนะคะ พี่ว่าน่าจะผสมคู่กับเบอร์ 10 อย่างเงี้ย คือมันแบบคงจะเป็น perfect combination มากๆเลยนะคะ มีความส้มติด แดงนิดๆเหลืองหน่อยกลางๆ เป็นส้มกลางๆ ที่พีชชอบมากแล้วดันเข้ากับแก้มดันเข้ากับตาไปหมดเลยนะคะ ลุคนี้ก็คือดีมาก สีนี้สวยมาก ความส้มที่ทุกคนน่าจะชอบนะคะ สีต่อมานะคะนี้เบอร์ 17 ค่ะ It's the Brick เป็นสีแบบโทนอิฐนะคะ อิฐเลย อิฐอิฐใครอยากได้อิฐลองอิฐอันนี้เบอร์ 17 นะคะฉันตื่นเต้นทำไม <laughs> เริ่มอะดรีนาลีนอะดรีนาลีนหลั่งค่ะ มาทากันนะคะ It's the Brick นะคะ สีโทนอิฐแน่นอนว่าอิฐอิฐแดงแดงส้มส้มอมน้ำตาลนะคะ สวยมาก สีนี้พี่ชอบตอนที่ทาแล้วเบลอขอบปากอะรู้สึกว่ามันให้ความแบบ feeling เกาหลี autumn อยากไปเกาหลี คือจะบอกว่าสีมันน่ารักมากๆอีกแล้วนะคะ เป็นอีกสีหนึ่งที่สามารถทาออกมาให้มันดูแบบใสๆ natural แบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะทาให้เต็มปากแล้วก็ดูแบบ fierce จริงจังมั่นใจก็ได้เช่นกันนะคะ It's the Brick ค่ะ เบอร์ 17 ค่ะ มาถึงโทนสีที่เข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ เข้มขึ้นมาอีกนิดนึง อันนี้เบอร์ 18 นะคะ Pick the Brow ก็จะเป็นโทนที่มีความน้ำตาลนะคะ สาวแซบสาวแบบสายฝอสายจัดเต็มอะไรเงี้ย สีน้ำตาลน่าจะแบบต้องมีอยู่ในกลุ่มสักเบอร์นะคะ ลองไปดูกันเลยค่ะ Pick the Brown นะคะก็เป็นสีน้ำตาลที่สวยมากๆอีกแล้วนะจ๊ะสวยไม่สวยก็คือกล้องมันก็บอกอยู่แล้วทุกคนว่ามันสวยมากคือเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าหน้ามันมีความแบบ fierce ขึ้นเข้มขึ้นอุ่นๆขึ้นช็อกโกแลตขึ้นเลยแบบนี้ก็สวยมากค่ะเป็นสีโทนแบบช็อกโกแลตที่พี่รู้สึกว่าเก๋ไม่ได้ทายากจนเกินไปแล้วก็ใครอยากจะแบบ spice up your look หรือว่าแบบเพิ่มความแบบมีจริตจักร้านอะไรอย่างงี้ก็ลองดูสีนี้นะคะเบอร์ 18 Pick the Brown ค่ะสีเบอร์สุดท้ายนะคะชื่อว่า Boys Talk เบอร์ 21 นะคะก็เป็นสีที่พี่รู้สึกว่าโทน Y นี่ก็จะเป็นอะไรที่ควรมีอยู่ในกลุ่มนะคะใครที่ยังไม่เคยมีหรือว่าจริงๆไม่ได้ใช้บ่อยอะไรเงี้ยการซื้อแท่งเล็กๆจิ๋วๆแบบนี้มีติดบ้านไว้มันอุ่นใจกว่านะ sis พร้อมแล้วไปชมกันเลยนะคะว่าเบอร์ 21 จะเป็นยังไงค่ะ Boys Talk นะคะเบอร์ 21 เป็นสีโทนไวน์ที่น่ารักมากๆเลยแล้วก็ให้ความรู้สึกแบบฉ่ำๆกำๆปากก็จะแบบ อ่ะคือดีอ่ะ เป็นโทนที่เหมาะกับผิวพีชนะคะพี่เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทาออกมาแล้วน่ารักมากถึงแม้ว่าตาเนี่ยจะชมพูแก้มจะส้มหรืออะไรเงี้ยปากแดงก็จะงงๆใช่ปะแต่นี้ก็คือไม่งงอันนี้ก็คือแบบอ้าวไปได้อยู่สวยมากเลยนะคะเป็นเหมาะกับการเป็น tint ด้านในทาสีอ่อนก่อนข้างนอกแล้วก็ทาสีนี้ทับข้างในก็ได้นะคะเป็นโทนที่แบบสวยมากจริงๆแล้วก็พอเป็นลุคที่แบบปากเข้มอะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบลึกลับความแซ่บความฝ่อความปังขึ้นมาอีกก็เป็นอีกสีหนึ่งที่ปิดท้ายคอลเลกชันนี้ได้สวยมากนะคะ ปิด job กันด้วยการทาปากสไตล์วันเดอร์นะคะก็เราไม่ค่อยทาลิปสีเดียวอยู่แล้วเนาะเพราะลิปมันเยอะทุกคนก็ต้องทาสลับไปผสมสีไปให้มันได้สีใหม่ให้มันได้แบบ ลูกเล่นใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะวันนี้พีชจะลองใช้ หลายๆสีดูแล้วก็เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงนะคะเบอร์แรกคือเบอร์ 10 Salmon Rush นะคะแล้วก็ Call Me Pink แล้วก็ปิดท้ายด้วยสีออกแบบ ส้มๆอันนี้ก็ได้นะคะเบอร์ 15 เนาะ Dark Marmalade นะคะจะลงเบอร์ 10 ก่อนเลยทั่วปากให้มันแบบ เจอบวมๆขึ้นมาเดี๋ยวเราทาขอบปากบนให้มันล้นออกไปหน่อยด้วยเนาะ ส้มมาก ส้มลิ้ม เบอร์10เสร็จปุ๊บขอเบอร์นี้ต่อเบอร์3ชมพู เข้ากันยังไงอะเจ๊ เข้าปะเข้ามากน่ารักมาก10นะคะแล้วตามด้วย3เบอร์3เสร็จปุ๊บนะคะตามด้วย ยากแล้ว15หรือ21ดี15หรือ21 15หรือ21สองสีมันเลย นิดเดียวนิดเดียวไม่ลงเยอะลงนิดเดียวจริง21ด้านในก่อนนะคะ แล้วก็15แล้วก็ลงส้มๆอีกนะคะเบอร์10นิดนึงของปากล่างแบบเหมือนเกลี่ยเขาเข้าด้วยกันอะไรเงี้ย เป็นการทาลิป matte ที่ทำให้ดูไม่แบนนะคะประมาณนี้เลยเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ก็คือแต่งหน้าทำผมถ่ายคลิปตั้งแต่ฟ้ามีแดดตอนนี้มืดแล้ว <laughs> มืดเรียบร้อยโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวพีชจะมาสรุปสั้นๆง่ายๆสำหรับลิปตัวนี้กันนะคะ โอ้น่ารักชอบคือแบบเป็นคนที่ชอบผสมสีลิปจริงๆทุกคนแล้วมันได้แบบได้มิติใหม่ได้ความแบบ เก๋ๆน่ารักน่ารักนะคะอ่ะเรามาสรุปกันดีกว่าว่าตัวนี้เป็นยังไงชอบไหมนะอย่างแรกคือเฉดสีชอบทุกสีเลยดีงามไปหมดเลยนะคะแต่ละสีเนี่ยเราอาจจะดูว่าสวอตที่มือมันใกล้ๆกันแหละแต่ว่าพอทาที่ปากอะปากคนเราบางทีมันมีแบบความซีดความเข้มความชมพูแตกต่างกันนะคะมันก็ทำให้สีที่ออกมาเนี่ยแตกต่างกันแต่ว่าตัวนี้เนี่ยพี่ว่าเขากลบสีปากได้ค่อนข้างดีแล้วก็ทำให้ลุคเนี่ย ดู flawless เนื้อ matte นะคะอาจจะแห้งไปนิดนึงนะสำหรับใครที่ไม่ค่อยได้บำรุงปากนะคะช่วงนี้พี่ก็อาจจะแบบปากไม่ค่อยชุ่มฉ่ำเท่าไหร่ก็มีการต้องโบกลิปมันกันเยอะพอสมควรนะคะถ้าใครที่ปากแห้งมากๆอะไรเงี้ยพี่อาจจะแบบโอ้ยต้องโบกลิปมันรัวๆไปก่อนนะคะอีกอย่างหนึ่งที่แอบติดใจนิดเดียวคือไม่ค่อยชอบคือความแบบ ความแข็งของแพคเกจจิ้งอ่ะมันจะมีจังหวะหนึ่งที่แบบบางอันก็คือบิดกลับไม่คือมันงงมากแบบตอนจังหวะบิดอะไรเงี้ยคือพีก็เลยติดเรื่องแพคเกจจิ้งนิดเดียวลิปรุ่นนี้นะคะก็สำหรับใครที่อยากจะได้ความแบบสนุกสนานในการทาลิปเพิ่มมากขึ้นนะคะสีที่เพิ่มมากขึ้นความ matte เอยความพกพาง่ายเอยน่าจะตอบโจทย์เลยเพราะว่าราคาก็น่ารักมากๆอยู่แค่79 บาทนะคะตอนนี้ก็มีจำหน่ายที่ 4U2 ทุกสาขาแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นใน EVEANDBOY Watsons หรือว่าในออนไลน์เพื่อนก็สามารถเข้าไปช้อปปิ้งกันอย่างได้จุใจจัดเต็มไปเลยนะคะก็ค่อยๆสะสมก็ได้นะทุกคนอาทิตย์หนึ่ง2แท่งบ้างแท่งนึงบ้าง3แท่งบ้างเดี๋ยวมันก็ครบ21แท่งแล้วเราก็จะมีลิปแบบเยอะแยะมากมายนะคะไว้ทาเล่นกันวันนี้พีชก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe channel ของพีชด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะจะมีอะไรมาสวายเพื่อนๆชมกันหรือว่ารีวิวให้ชมกันเนี่ยก็รอติดตามชมกันได้ไม่อยากพลาดคลิปดีๆก็กด subscribe channel ของพีชรวมถึงกดไลค์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะบาย